สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กันในช่อง BalorPunch Channel นะครับ ผมก็จะมารีวิวของเล่นนะครับผมที่ซื้อมาในช่วงคริสต์มาสนะครับผมคริสต์มาสแล้วก็มันจะเข้าช่วงปีใหม่ด้วยช่วงนี้ก็ซื้อของมาเยอะนะครับเวลาเล่นเกมนะสำหรับคนที่ติดตามผมจากเกมนะครับผมก็ช่วงนี้อาจจะมีลงบ้างเล็กน้อยแต่อันนี้ขอพูดไว้ก่อนเฉยๆนะ ก็มีลงบ้างนะครับผมอาจจะมีพักผ่อนเพราะว่าตรงนี้ขายของด้วยนะครับผมก็สนับสนุนโดยเคบับคุณนายนะครับผมอร่อยจุใจนะสำหรับคนอยู่ในอุดรก็มาซื้อกันได้นะครับผมเรามาพูดถึงของเล่นที่เราได้มาในวันนี้นะครับผมก็คือตัวนี้เลยนะ ไปครับผมซื้อมาในราคาเท่าไหร่วะเอ้ยราคา325ราคาดีนะเนี่ย325 บาท จุด66 สตางค์นะครับ ก็จากราคาเดิมมันอยู่ที่1,299ถามว่ามันดีไหมผมว่ามันในช่วงนี้มันลดเยอะมากนะก็ โอเค จะได้ครับจะได้แล้วตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะฮะมันชื่อของมันนะฮะนี่เลยดู นี่คือสีที่ซื้อมานะครับผมนี่สีที่ซื้อมา ก็นี่ครับผม Rock Crawler Alloy Material นะฮะตัวนี้เลยนะฮะ ที่ซื้อมาคือ1เกรดมันดีนะครับ ที่ซื้อมาคือ1เกรดมันดี2มันมีโช้คด้วยอันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่าสิ่งเดียวที่รู้สึกว่าต้องจับให้ได้อ่ะต้องซื้ออ่ะมันมีโช้คไงงั้นก็ลองดูมีโช้คใช่ไหม <coughs> แกะมาดูเลย <coughs> ดึงออกมา นี่ครับผม controller นะครับ controller หน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังปกติไม่มีอะไรมากนะครับดูจากสิ่งที่ได้มาคือตัวเครื่องครับผมนะตัวเครื่องมันเป็นยังไงครับ นี่ detail มาดู detail นะครับผมมี detail ครับลายสีการลงสีโช้คครับผมโช้ค นี่ครับ โอเคนะนี่ระบบ ดูจากข้างล่างครับผม ดูนี่ง่ายกว่าเนาะ ดูอย่างนี้นะฮะ ข้างล่างโช้คนะครับผมสามารถอย่างนี้ได้นะ นี่ดีครับผมโยกได้ครับ ระบบโยกของมัน มีโช้คคือเด้งนี่น่าสนใจว่ะ ดีครับผมดีความเร็วนั้นยังไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือสิ่งที่แถมมานะครับผมก็มีถ่าน2ก้อนแบตเตอรี่ให้มีไขควงเล็กให้นะครับผมสายชาร์จ ครบเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงเอ่ย ใหม่นะครับเอาใหม่ เอาคุณส้มเกี่ยวอะไรครับ ออกกับกล้องครับผม ออกไปเลยครับ บังกูอีกหางมึงบังกล้องกู ครับผมตอนนี้ก็แบตนี่น่าจะหมดแล้วมั้งใกล้หมดแล้วนะฮะเอาเป็นว่าตัวนี้เป็น Monster Truck หรือเป็นรถบิ๊กฟุตนะเนาะบ้านเราเรียกมีแบตที่ก็ไม่ได้เยอะมากกับ 1,200 แอมป์แล้วก็เร็วมากไหมผมก็ตอบได้เลยว่ามันอาจจะไม่ได้เร็วมากมายมหาศาลขนาดนั้นแต่ถ้าพูดถึงเรื่องการแบบว่าไต่ทงไต่ถังแบบขึ้นเนินลงเขาลงห้วยหรือว่าลงพวกโขดหินต่างๆอุปสรรคอะไรเงี้ยมันโอเคมันเหมาะกับงานอย่างนั้นมากกว่านะครับมาสนุกแล้วก็เล่นได้ในทุกสถานที่ นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม